ท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft กันนะ ถ้าไม่ได้ยินก็ต้องขอโทษนะ สวัสดี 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 โอเคนะ วันนี้ก็จะมาขี่ม้าเล่นนะ ไม่มีอะไรทำเลยอะ ใช่ไหม ทำไมเราไม่ค่อยอยากขี่เลย อยากขี่อยู่นะ แต่ว่ากลัวมันตายอะ
ต้นเกมมันๆเลยเมื่อคืนเนี่ยหลายคนบอกว่าแม้ว่าสกอร์จะขาดต่อคู่อื่นนะเพราะเยอรมันชนะยูเครนได้แต่ถือว่า
เนี่ยม้าตัวเมียมันก็อยู่กับลูกมันอยู่นะ
มองดูทั้งเกมแล้วน่าเศร้าสำหรับยูเครนและจริงๆผมบอกว่าถ้ายูเครนไม่ได้เจอแชมป์โลกอย่างเยอรมันพวกเขามีสิทธิ์ชนะ
พอลูกมันโตแล้วก็
ไม่ได้เจอตัวอย่างเยอรมันนี่น่าจะยิงได้
เล่นเล่นได้ได้น่ากลัวมาก
ตัวมาเป็นสองสองนะแต่ว่าที่เอาคืนเนี่ยผมว่าแบบมีมีฮึดเหมือนกัน
ช่างมัน
ตุรกีเป็นประตูเสมอครับแต่ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ เมื่อ
ถูกครับ
คือ สมมติว่าเราเราพูดตั้งแต่
คือฝรั่งเศส
ครับถ้าไม่ได้ประตูชัยจากดิมิทรี
โอ้กระโดดสูงจัง
ครับ แล้วหลังจากนั้นมาคู่
เจอแกะ เจอแกะ เจอแกะ
ทำท่าจะชนะไม่ชนะ
โอ้โห
โดนกับตุรกีเสมอ ใครที่ติดตามแล้วก็อยากจะแสดงทัศนะอะไรนะครับก็
แถวนี้ดอกไม้มีอ่ะ
กันได้
โอ้หาตั้งนาน
ใน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
หาตั้งนานนะ
ในเรื่องยูโรที่แฟนบอลครับ คราวนี้คู่เมื่อวาน หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ เราให้ แฟนย้อนกลับไปนะว่าประตูที่เกิดขึ้นเพราะบางคนก็บอกว่าไม่ได้ดูอยากดูอีกครั้งว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแต่ละประตูแล้วแพ้ชนะกันเนี่ยมัน
ไปกันเถอะ
ส่งผลกันแค่ไหนนะครับคู่แรกเมื่อวานนี้ จริงๆเป็นกลุ่ม B ทั้งกลุ่ม C สองคู่ยังไม่เตะกลุ่ม C สองคู่ก็เตะกันคู่แรกเมื่อวานนี้มาดูกลุ่ม
อุ้ยเดี๋ยว
A โครเอเชียพบตุรกีหลายคนมองว่าน่าจะสูสีแต่ไปไปมาๆดูครับลูกนี้กลายเป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมและเป็นประตูชี้ชัยให้กับโครเอเชียจากลูกยิงของลูก้าโมดริชในนาทีที่
น้องม้า
สี่สิบเจ็ดครึ่งหลังเนี่ยโครเอเชียมีโอกาสโอกาสแล้วนะครับตุรกีหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเล่นไม่ไม่แข็งแกร่งเท่ากับ หลายๆทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมานะครับก็สุดท้ายก็เป็นโครเอเชียครับทำได้ดีกว่าแม้ว่าจะชนะไปสี่ศูนย์
นี่มีสองขานี่นะ
ใช่
แป๊บนึงนะ
ก็เป็นทางด้านโครเอเชียที่เก็บคะแนนเต็ม
แม่งเอ้ย
ตุรกีกลุ่มนี้มีเยอรมันที่ได้
โอ้ยแล้วมันจะอุดทำไมเราเนี่ย
มากสำหรับโครเอเชียแล้วก็ลูกยิงมองว่าในในการโอ้โห
มาจากนอกจอก็ลูกนั้นโอ้โหลูกใจนี่กล้ามากนะผู้ใหญ่หมอเห็นเขากองหลังมานี่คือจิตใจ
อยากอยากเลยนะ
ยอด ผมมีมี วิเคราะห์ ลูกยิงของลูก้าโมดริชซึ่งส่วนตัวนะผมมองว่าผมชอบตอนแรกชอบลูกของไฟมากมากในในในแต่ว่าลูกนี้มาวัดใจครับมาแซงเป็นเป็นอันดับหนึ่งแล้ว นี่นะฮะ กองหลังเคลียร์ลูกนี้ก็ไม่ดีคือเหมือนหลุดลูกขึ้นไปแล้วสวนมา จากทางขวาของจอเนี่ยมาจากนอกจอ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันกระโดดสูงอะ
ระยะที่เขายิงจังหวะลูกประโคนเท้าเนี่ย
ปึ๊บโอ้โหเจ๋งมากเลยม้าตัวเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ห่างจากประตู ยี่สิบหก เมตร
มึงอย่าลงอีกนะ
ความเร็วลูกลูกนี้พุ่งออกไป
เวลาเก็บดินไว้
หนึ่ง หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อะบ้าน
ผมก็ชอบหมอนี่ตั้งแต่เล่นเรอัลมาดริดแล้วเพราะการที่เป็นกองหลังครับคือเป็นคนที่แบบ
อุ้ยเกือบ
ประสานแกนกลางของเรอัลมาดริดเอาไว้
พ่อฮะแม่ฮะผมกลับมาแล้ว
อันนี้ก็อยู่ในในทีม เรอัลมาดริดที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบล่าสุดครับโอ้โหทางครับ
อืม
ตัวมาก
ตัวตัวเล็ก
ไม่จับเลยแต่เป็นนักเตะจอมร้อยหกสิบกิโลครับ
จะสร้างคอกม้าใหญ่ๆอยู่นะ
สิบห้ากิโลกรัม
ครับ
หนึ่งลูก
จริงๆอยากสร้างอยู่นะแต่ว่าไม้ไม่พอไง
แต่อีกคนต้องระวังถือว่า พอโครเอเชียชนะไปก่อนแล้วอีกทีมหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มพวกเขาคือสเปน เล่นเยอะเล่นเป็นคู่แรกนะครับอันนั้นเป็นคู่แรกของเมื่อวานแล้วมาดูสองคู่ที่เราถ่ายทอดสดให้ได้ชมแล้วก็อีกสองคู่ในในกลุ่ม สี่ นะครับซึ่งกลุ่ม สี่ เนี่ย นัดแรกโปแลนด์เจอไอร์แลนด์เหนือและเยอรมันเจอสเปนครับเรารู้ถึงคู่เนี่ยเกมแรกมาให้ดูแต่ต้องดูการไล่เรียงไปตามลำดับนะครับดูคู่โปแลนด์ที่ชนะไอร์แลนด์เหนือสักนิดหนึ่งครับคือจริงๆเนี่ยโปแลนด์เก่งกว่าเยอะนะครับโปแลนด์เป็นทีมที่ยิงประตูในรอบคัดเลือกได้มากที่สุดสิบนัดสามสิบสามลูก
ดับเครื่องม้ากัน ดับเครื่องดับเครื่อง
แม้ว่าเมื่อวานเนี่ยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้จะยังแต่ลูกไม่ออกแต่ก็ได้ตรงนี้ครับ
ดับเครื่องมึงอยู่โคตรนิ่ง
ที่ยิง กดเรียกเข้าไปจริงๆลูกนี้ก็ต้องชม
เฮ้ย
ความตั้งใจของเตะของโปแลนด์แต่ละคนนะครับที่ ต่อบอลประตูเลวานดอฟสกี้เดี๋ยวผู้สาประตู
ไอ้พอมัน พอมึงโตมึงก็ดื้อแล้ว
ที่ ที่ส่งออกมาแล้ว ที่เห็นหน้าแวบๆนั้นคือซีโบเนียกนะครับเป็นฮีโร่ของทีมชาติโปแลนด์ในช่วงทศวรรษที่สามสิบมาแล้วตอนนี้เป็นสถาบันประธานสถาบันฟุตบอลของ
แป๊บนึง ก็พอประมาณว่าลมโคตรแรงอะ และหลังจากที่เราตัดคลิปไป ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเราออกมาเล่นข้างนอก โอ้โห ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเด็กๆต้องระเอ้ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆต้องระวังด้วยนะคะ ลมมันแรงมาก คือฝนตกนี้ห้ามออกไปตากฝน เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะเดี๋ยวไม่ได้ไปโรงเรียนไปเรียนกับเพื่อน นะ ระวังนะไม่สบายเป็นไข้น่ะทรมานนะจะบอก เวลาจะไออ่ะแบบ เป็นเราอ่ะแบบ ไงไม่รู้แบบ อะไรวะ มันแบบ เป็นไงอ่ะ ยังไงวะน่ะ คือดาบนี้ยังไม่ได้ได้ใช้เลยว่ายังไม่รู้เลยว่ามัน <tsk> damage เท่าไหร่อ่ะ กูอยากใช้ลองตีม้า <laughs> ค่าอัพเป็นเวลร้อยนี่มึงตีมาแบบ สุดลูกหูลูกตา แต่ไม่อยากใช้อะ ใช้ดาบนี้ให้พังก่อนนะ เราใช้ค่า monster วันนี้ก็จะไปลงเหมืองแต่ทำไม มันก็ไอ้นั่นอยู่นี่ ขอแน่เข้าไปเล่นในบ้านนะ เมฆเริ่มเกาะตัวแล้วฝนเริ่มมา โอเคงั้น วันนี้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ บาย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย เออค่ะ ถ้ามีคนถามนะก็ประมาณว่า มุกเกรียนหนังนะ พิมพ์ไปอย่างเงี้ยมุกเกรียนหนัง มันก็จะขึ้นเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันจะมีถึงภาคหกนะคะ แต่ภาคเจ็ดรอดูเอาเองก็แล้วกันนะ ก็ค่าดูแล้วฝากกดไลค์พี่เขาด้วยนะ อย่าไปด่าพี่เขานะ นะ ฝากกดไลค์พี่เขาหน่อยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ไม่สนุก แต่ว่าถ้าดูจากใจจริงก็น่าจะสนุกนะ บาย ก็คงไม่มีใครชอบเป็นล้านๆคนแหละ <laughs> ใช่ไหม อย่า request ด่ากันนะ ขอร้อง